สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับในเดือนสิงหาคมนี้ถือว่าเป็นเดือนที่เรื่องการงานคุณอาจจะดูมีความเครียดมากหน่อยนะครับและยิ่งการต้องบริหารจัดการอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินที่ไปสัมพันธ์กับการงานเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องทำให้คุณจะต้องเครียดที่จะต้องเจอเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆนะครับรายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปติดตามครับ สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรกันว่าชาวมังกรเนี่ยในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีโชคชะตาเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วก็ต้องบอกกันเช่นเคยทุกๆต้นคลิปนะครับอันนี้เป็นการทำนายแบบรวมไม่ได้เป็นการทำนายเฉพาะบุคคลก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างผมคงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ เรามาเริ่มมาเลยครับ มาเริ่มมาที่ตัวตนของชาวลัคนามังกรนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นตัวตนชาวลัคนามังกรก็คือดาวเสาร์นะครับซึ่งเดือนนี้ก็ยังเป็นเดือนที่ตัวคุณเองเนี่ยไปอยู่ในเรื่องของการเงินคุณก็ยังค่อนข้างโฟกัสให้ความสำคัญกับเรื่องการเงินแหละนะครับเพียงแต่ว่าดาวตัวเองเนี่ยเดินถอยหลังเพราะฉะนั้นก็จะมีความอืดๆเหนื่อยๆอยู่บ้างซึ่งจริงๆเนี่ยในเดือนนี้ถือว่าดูจะปั่นป่วนหน่อยสำหรับตัวคุณนะครับเพราะว่าดาวประจำตัวเนี่ยเดินถอยหลังมันจะรู้สึกเหนื่อยเฉื่อยนะครับแต่การมีดาวเกตมากระตุ้นอยู่ในช่วงก่อนวันที่ สิบสามเนี่ยดาวเกตกระตุ้นมันก็จะกระตุ้นเรื่องของความต้องคิดต้องทำอะไรหลายอย่างมีความฟุ้งๆนะครับมันก็จะกระตุ้นอ่ะในอีกมุมหนึ่งก็คือมันก็จะมีเรื่องของการมีเซนส์ดีมีลางสังหรณ์อะไรต่างๆแม่นนะครับแล้วก็การที่ขยันสวดมนต์สวดพรปฏิบัติก็จะยิ่งยิ่งมีส่วนกับการส่งเสริมตัวเองได้ดีอันนั้นเป็นการกระตุ้นจากดาวเกตนะครับอีกมุมหนึ่งก็คือการมีดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวของพลังงานดาวของความกระตือรือร้นนะมาได้ตำแหน่งมหาจักรแล้วเล็งตัวคุณอยู่เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับรู้สึกจะเฉื่อยจะเหนื่อยแต่มันก็มีอะไรมากระตุ้นให้ต้อง รู้สึกอยากเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆหรือมีเรื่องให้ต้องทำเยอะมันก็เลยอย่างที่บอกครับส่วนเกี่ยวกับตัวคุณเองก็อาจจะดูมีมีความปั่นป่วนในตัวเองอยู่พอสมควรเลยเหมือนกันนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่อาจจะต้องระวังมากหน่อยก็คือจากการที่ดาวอาทิตย์ที่มาเล็งตัวคุณจนถึงวันที่ สิบเจ็ดเนี่ยบังเอิญดาวอาทิตย์เนี่ยเขาทำหน้าที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่ามรณะอาจจะมีเหตุที่คุณจะต้องไปทำอะไรในที่ไกลอ่ะนะครับหรือว่าไปอยู่ในคำว่าปัตตนิก็คืออาจจะกับคู่อาจจะช่วงนี้ห่างๆกันไกลกันแต่ในจุดที่ต้องระวังก็คือทั้งสุขภาพของคุณและคู่ก็อาจจะต้องใส่ใจกับเรื่องสุขภาพมากหน่อยเพราะมรณะมาอยู่ตรงนี้เล็งตัวคุณแต่ว่ามาอยู่ในเรื่องคู่ก็ต้องใส่ใจทั้งสุขภาพตัวเองและก็สุขภาพของคู่ในช่วงก่อนวันที่ สิบเจ็ด นะครับส่วนอีกจุดหนึ่งก็คือดาวอังคารนะครับที่ทำหน้าที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าลาภะโชคลาภหรืออะไรที่เกี่ยวกับคำว่าพันธุจริงๆตำแหน่งนี้ดาวอังคารก็มีกำลังดีนะอยู่จนถึงวันที่ ยี่สิบหก เลยเพียงแต่ว่าดาวอังคารมันก็มีความเป็นพินทุบาทนะครับมันก็อาจจะมีการไปกระตุ้นกับการอยากได้อะไรใหม่ๆอยากเรียนเพิ่มอยากได้บ้านใหม่อยากได้รถใหม่นะครับซึ่ง จริงๆก็ไม่ได้เป็นข้อเสียอะไรนะนะครับแต่ว่าด้วยลักษณะที่ดาวอยู่ตรงนี้มันก็จะมีผลต่อการกระตุ้นตัวคุณกับเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะครับคราวนี้พอวันที่สองดาวศุกร์ย้ายนะครับดาวศุกร์ย้ายมาอยู่จุดนี้เนี่ยดาวศุกร์เป็นเรื่องของการงานเวลาดาวไปอยู่ในคำว่ามรณะอาจจะมีงานที่ต้องไปในที่ไกลหรือบางทีเนี่ยงานมันจะมีเกณฑ์ที่มันจะล่าช้านะครับหรืองานที่คุณทำเนี่ยมันจะต้องเจอการให้เปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนอะไรซึ่งมันก็อาจจะส่งผลให้คุณค่อนข้างเครียดเหมือนกันเพราะดาวศุกร์อยู่ตรงนี้ก็ไปเล็งกับดาวเสาร์ที่เป็นดาวประจำตัวของคุณและเขาเป็นคู่ศัตรูกันมันเป็นคู่ทุกข์ใจมันเป็นคู่เครียดที่มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้นะครับส่วนดาวศุกร์อีกหน้าที่หนึ่งเป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าปุตตะเรื่องลูกหลานบริวารอาจจะมีจังหวะที่เขาจะต้องไปทำกิจกรรมอะไรที่ต้องไปไกลจากคุณก็อาจจะเป็นเหตุให้คุณจะต้องไปเป็นห่วงกับเรื่องลูกหลานบริวารเวลาที่เขาไปอยู่ในที่ไกลนะครับก็จะมี โอกาสที่มันจะมีเรื่องต้องห่วงกับเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน พอวันที่สิบสามดาวเกตย้ายในมุมที่ ดาวเกตย้ายออกไปนะครับก็อาจจะไม่ได้กระตุ้นเรื่องของการมีเซนส์อะไรแล้วนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้กระตุ้นเรื่องของความปั่นป่วนกับตัวคุณมากนักเหมือนกันนะครับส่วนพอวันที่สิบเจ็ดดาวอาทิตย์ก็ย้ายมาอยู่ในภพมรณะซึ่งเป็นบ้านของเขาเองดาวเนี่ยมาได้ตำแหน่งเกษตรเพราะฉะนั้นการที่ดาวมรณะนะครับไม่ได้เล็งตัวลัคนาคุณแล้วแต่เล็งดาวประจำตัวคุณนะครับเขาเรียกเล็งตนุลักษ์นะครับซึ่งก็อาจจะยังมีเกณฑ์กับการต้องระวังการป่วยนะแต่อย่างน้อยเวลาดาวมรณะมาอยู่ในบ้านตัวเองเนี่ยมันเหมือนกับเรื่องสุขภาพอะไรมันก็จะดูเข้าที่เข้าทางหรือดูแข็งแรงดีนะครับมันก็ไม่ได้น่าห่วงกับเรื่องเรื่องการป่วยอะไรต่างๆแล้วนะครับและย้ายออกจากเรื่องคู่เรื่องสุขภาพของคู่ก็เบาใจไปด้วยเช่นกันคราวนี้ดาวมรณะมาเล็งดาวตัวคุณซึ่งเขาเป็นคู่ธาตุไฟกันดาวอาทิตย์กับดาวเสาร์มันก็จะมีผลต่อการกระตุ้นยังยังกระตุ้นคุณอยู่นะครับกระตุ้นความตื่นตัวความมุ่งมั่นความกระตือรือร้นเพราะคู่ธาตุไฟมันจะเสริมเรื่องของความมุ่งมั่นอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยดู active ขึ้นแล้วก็ยังอาจจะแบบเริ่มตื่นตัวกับการที่พยายามจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆนะครับในมุมที่ดีก็คือเวลาดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์เจอกันมันเป็นคู่สมพลแสดงว่าไอ้เรื่องการงานของคุณเนี่ยคุณก็สามารถวางแผนจัดการกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆความล่าช้าที่มันเกิดมันก็ข้อดีก็คือมันทำให้คุณเนี่ยเบาความเครียดลงไปนะครับพอยี่สิบหกดาวอังคารก็ย้ายมาซึ่งพอดาวอังคารเนี่ยนะครับมาจากคำว่าพันธุมาอยู่ในคำว่าอริจังหวะนี้มันอาจจะมีเกณฑ์ที่เรื่องของเอ่อเรื่องรถลาบ้านช่องอะไรที่มันอาจจะมีเกณฑ์กับการเสียหายชำรุดนะครับเป็นอุปสรรคได้เหมือนกันและบางทีอาจจะเป็นจังหวะกับการที่เวลาคู่ของคุณเอาไปใช้เนี่ยมันก็จะมีเกณฑ์เสียหายได้เพราะว่า ดาวเรื่องของอสังหาบ้านรถนะครับไปอยู่ในเรื่องปัญหาในขณะที่ดาวปัญหาเนี่ยมันไปเกิดกับคู่นะครับก็อาจจะเป็นจังหวะที่ไปแจ็คพอตตอนคู่ใช้นะครับส่วนพอยี่สิบเจ็ดดาวศุกร์ย้ายอีกดาวศุกร์มาอยู่จุดนี้ข้อดีเลยก็คือมันทำให้ตัวคุณเองเนี่ยไม่ได้มีดาวคู่ศัตรูมาเล็งแล้วเพราะฉะนั้นสภาวะเรื่องของความเครียดอะไรต่างๆสำหรับตัวคุณเนี่ยมันก็เบาลงไปเลยเหลือแต่ดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวคู่ธาตุกันมันก็เหลือแต่ความมุ่งมั่นความกระตือรือร้นที่ยังกระตุ้นคุณจากการที่ดาวมันเดินถอยหลังอยู่เนี่ยนะครับแต่อย่างน้อยมันก็มีอะไรมากระตุ้นเรื่องของวินัยเรื่องของความรับผิดชอบที่มันกระตุ้นให้คุณยังตื่นตัวได้ดี มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการเงินก็คือดาวราหูนะครับดาวยังไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าสหัชชะก็ยังต้องเจรจานะครับออกไปติดต่อออกไปขายอะไรต่างๆนะครับซึ่งก็เป็นช่องทางของการเงินจากการเจรจาติดต่อที่มันยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้ดีแหละนะครับตัวคุณเองเนี่ยไปอยู่ในเรื่องการเงินคุณก็คงพยายามมองหาจัดการหรือเป็นจังหวะที่จะต้องไปบริหารจัดการอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับเพียงแต่ว่าดาวตัวคุณที่ไปอยู่ในช่องการเงินเนี่ยดาวมันเดินถอยหลังบางทีมันก็อาจจะเป็นที่ตัวคุณเองเนี่ยแหละที่มีดูมีความเหนื่อยความเฉื่อยแต่อย่างที่บอกครับมันก็ยังโดนกระตุ้นด้วยเรื่องของความตื่นตัวเรื่องของวินัยนะครับมันมีเรื่องของความหลากหลายไอเดียความบรรเจิดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับที่มันก็ยังมีส่วนกับการกระตุ้นเรื่องของช่องทางการมองหาเรื่องของการเงินของคุณนะครับและถ้าเป็นในมุมช่องทางเสริมนะครับในช่วงต้นเดือนเนี่ยก็ถือว่ายังเป็นจังหวะที่ดีนะนะครับก็คือโดยหลักๆเนี่ยดาวอังคารที่เป็นดาวโชคลาภของคุณเนี่ยไปได้ตำแหน่งราชาโชคในคำว่าปุตตะซึ่งปุตตะแปลว่าการลงทุนก็ได้หรือช่องทางเสริมนะครับเพราะฉะนั้นมันมีโชคลาภกับเรื่องของการลงทุนได้ดีนะครับเพียงแต่ว่าไอ้ดาวศุกร์ที่เป็นดาวเกี่ยวกับการลงทุนของคุณเนี่ยในช่วงวันที่หนึ่งวันที่สองเนี่ยดาวเขามีคุณสมบัติดีด้วยเขาได้ตำแหน่งราชาโชคเพราะฉะนั้นมันก็เลยชัดว่าช่วงก่อนวันที่สองกลางคืนเนี่ยอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องช่องทางเสริมเรื่องของการลงทุนเนี่ยอยู่ในมุมที่ดีนะครับเพียงแต่ว่าพอวันที่สองที่ดาวศุกร์เขาย้ายไปเนี่ยนะครับดาวมันไปอยู่ในคำว่ามรณะนะครับแล้วมันต้องไปเล็งกับดาวที่เป็นคู่ศัตรูกันเพราะฉะนั้นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนมันก็จะดูล่าช้ามันก็จะดูต้องเจอเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะหน่อยหรือมันก็จะดูเครียดเครียดนะครับยิ่งตัวคุณเองเนี่ยต้องบริหารจัดการอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินอยู่เนี่ยนะครับมันก็อาจจะส่งผลเครียดกับตัวคุณได้เยอะเหมือนกันอาจจะมาจากเรื่องการลงทุนนะครับอาจจะมาจากเรื่องการงานที่มันมีเกณฑ์กับการล่าช้าเจอการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งมันก็มีผลกระทบให้คุณต้องไปเครียดกับเรื่องการเงินด้วยเหมือนกัน แต่อย่างน้อยเดี๋ยวพอ วันที่ สิบสาม ดาวเกตย้าย สิบเจ็ด ดาวอาทิตย์ย้ายนะครับการย้ายมาของดาวอาทิตย์นะครับก็ส่งผลดีกับดาวศุกร์ที่เป็นเรื่องงานที่เป็นเรื่องการลงทุนนะครับมันก็เหมือนกับถึงแม้มันจะมีเรื่องของความล่าช้าเจอการเปลี่ยนแปลงอะไรคุณก็เริ่มบริหารจัดการได้ดีขึ้นและก็ส่งผลดีกับการกระตุ้นตัวคุณให้มองโฟกัสกับการเปลี่ยนแปลงการพยายามเปลี่ยนอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นซึ่งในมุมที่ดีมันก็ส่งผลให้ความเครียดที่คุณเจอจากการที่คุณต้องบริหารจัดการเรื่องการเงินเนี่ยมันก็ลดลงไปด้วย พอ ยี่สิบหก นะครับดาวโชคลาภไปอยู่ในคำว่าอริอันนี้ก็อาจจะมองว่าโอกาสกับเรื่องของการลงทุนอะไรก็ดูยากขึ้นมาหน่อยแล้วนะครับเพราะโชคลาภไม่ได้ไปอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับด้านการลงทุนแล้วนะครับส่วนพอ ยี่สิบเจ็ด ดาวศุกร์นะครับก็ย้ายออกมานะครับในมุมที่ดีสำหรับตัวคุณนะครับที่ต้องบริหารเรื่องเงินอยู่จัดการเรื่องเงินอยู่เนี่ยมันเครียดน้อยลงเพราะมันไม่มีดาวคู่ศัตรูมาแล้วนะครับแต่ดาวศุกร์ที่เป็นเรื่องของการลงทุนไปอยู่ในภพสุภะอ่ะก็ยังมีโอกาสที่ได้เหมือนกันนะแต่ว่าดาวตำแหน่งนี้ดาวมันได้ตำแหน่งนิดเพราะฉะนั้นก็จะมีความยิบย่อยจากเรื่องของการลงทุนก็คืออาจจะยังไม่เหมาะกับการลงทุนอะไรใหญ่ๆอ่ะนะครับในจังหวะนี้ เพราะนอกจากดาวการลงทุนเองอ่อนกำลังนะครับและก็ไม่มีดาวอะไรมากระตุ้นนะครับไม่ได้มีโชคลาภมาเสริมกับเรื่องของการลงทุนเหมือนเมื่อตอนช่วงเดือนที่แล้วแล้ว มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการงานก็คือดาวศุกร์นะครับซึ่งต้นเดือนวันที่หนึ่งวันที่สองกลางคืนเลยเนี่ยนะครับดาวการงานของคุณไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าปัตตนิเรียกง่ายๆว่าดาวเขาเล็งตัวคุณเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นดาวการงานได้ตำแหน่งราชาโชคในมุมที่ดีเลยมันมีโอกาสกับการจะได้งานได้ง่ายเหมือนกันได้รับความนิยมในเรื่องของการงานได้รับการสนับสนุนได้รับการให้โอกาสอะไรต่างๆได้ดีเพราะว่าดาวที่อยู่ร่วมด้วยเนี่ยดาวพุธเนี่ยเขาก็ทำหน้าที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าสุภะผู้หลักผู้ใหญ่การสนับสนุนอะไรต่างๆที่ก็เป็นคู่ธาตุน้ำกันก็ถือว่าอยู่กับดาวที่ดีนะครับดาวอาทิตย์ที่อยู่ร่วมด้วยมาจากคำว่ามรณะอ่ะถ้ามีงานไกลหรืองานเก่าที่เข้ามาช่วงนี้ก็ยังมีโอกาสกับงานด้านนั้นเข้ามาไม่ว่าจะเป็นงานที่เกิดจากตัวคุณเองหรือบางทีงานอาจจะนำพามาจากทางเรื่องของคู่เรื่องของหุ้นส่วนที่นำพามาด้วยนะครับในจังหวะนี้ ส่วนเดี๋ยวพอวันที่สองดาวศุกร์ก็ย้ายไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่ามรณะพอดาวการงานไปอยู่ในคำว่ามรณะนะครับจริงๆเนี่ยมันอาจจะเป็นงานไกลๆก็ได้นะนะครับที่ยังเกิดได้อยู่แต่ การที่ดาวการงานต้องไปเล็งกับดาวเสาร์ที่เป็นตัวคุณหรือเป็นดาวคู่ศัตรูกับเขาเนี่ยนะครับมันก็เลยส่งผลให้มีเกณฑ์เครียดกับงานนะครับอาจจะมีความรู้สึกกับการอยากเปลี่ยนอยากย้ายงานหรือเบื่องานช่วงนี้อาจจะดูเกิดสภาวะอารมณ์อย่างนี้มากหน่อยนะครับหรือบางทีช่วงนี้งานที่เจอเนี่ยมันไม่ได้แบบสำเร็จง่ายๆมันเจอให้ไปเปลี่ยนไปแก้ไปปรับเปลี่ยนอะไรกับเรื่องของการงานจนบางทีก็รู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อรู้สึกเครียดกับเรื่องการงานเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะในช่วงก่อนวันที่สิบเจ็ดที่มีแต่ดาวศุกร์กับดาวเสาร์เขาเล็งกันเนี่ยนะครับแต่เดี๋ยวพอ สิบสาม ดาวเกตย้ายสิบเจ็ดดาวอาทิตย์ย้ายนะครับคราวนี้ดาวอาทิตย์ที่เป็นเจ้าของบ้านคำว่ามรณะเองนะครับเขามาแข็งแรงมันก็ส่งผลดีกับดาวการงานเพราะฉะนั้นถึงแม้มันจะต้องเจอการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆที่ให้เปลี่ยนอะไรต่างๆเนี่ยแต่พอดาวเนี่ยเขาเป็นดาวคู่สมพลซึ่งหมายถึงการวางแผนบริหารจัดการนะครับและมันมีความชัดเจนกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้ดีเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับคุณสามารถบริหารจัดการกับเรื่องของการต้องโดนให้ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรกับเรื่องของการงานหรือแม้แต่มันมีความล่าช้าอะไรคุณก็สามารถบริหารได้ดีขึ้นในมุมที่ดีมันก็ส่งผลดีทำให้คุณลดความเครียดกับเรื่องของการงานลงไปได้ดีเลย และเวลาดาวอาทิตย์นะครับมาเล็งกับดาวตัวคุณที่เป็นคู่ธาตุไฟกันเนี่ยนะครับมันก็กระตุ้นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหรือบางทีแม้แต่ช่วงนี้ถ้ามันเป็นงานไกลอะไรต่างๆเนี่ยคุณก็ยินดีที่จะแบบลุยอะไรประมาณแบบนี้นะครับซึ่งในมุมที่ดีเนี่ยพอดาวมันแข็งแรงจังหวะนี้ถ้าเป็นงานไกลเข้ามาก็ถือว่ามันมีโอกาสได้งานอะไรที่มันมั่นคงที่มันเป็นงานที่ต้องไปทำในที่ไกลก็ได้เหมือนกันนะครับส่วนวันที่ยี่สิบหกดาวอังคารย้ายนะครับดาวอังคารมาจากคำว่าพันธุนะครับมาอยู่ในคำว่าอริจริงๆจุดที่อาจจะต้องระวังก็คือบางทีมันมีเกณฑ์ที่เรื่องของเครื่องมืออะไรใหญ่ๆนะครับเครื่องมือสำคัญสำคัญเครื่องมือชิ้นใหญ่ๆเครื่องจักรอะไรแบบนี้มันอาจจะมีเกณฑ์กับการมีปัญหาชำรุดอะไรที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนกันก็ต้องตรวจเช็คอะไรให้ดีนะครับส่วนพอยี่สิบเจ็ดดาวการงานของคุณย้ายออกจากคำว่ามรณะเพราะฉะนั้นเรื่องของความเบื่อกับงานเรื่องของการต้องเจอการให้เปลี่ยนแปลงต่างๆมันก็ลดลงไปแถมมันไม่ต้องเจอกับดาวคู่ศัตรูความเครียดในเรื่องการงานมันก็ลดลงไปด้วยนะครับดาวการงานไปอยู่ในคำว่าสุภะดูงานมันจะดูสบายขึ้นดูสะดวกขึ้นนะครับมีโอกาสกับการได้รับโอกาสเหมือนกันถึงแม้ดาวการงานไปอยู่จุดนี้ดาวมันจะอ่อนกำลังมันจะได้ตำแหน่งนิดบางทีมันอาจจะเป็นงานที่คุณจะต้องไปทำอะไรร่วมกับกลุ่มใหญ่ๆอาจจะเป็นงานที่จะต้องไปคอยสนับสนุนไปคอยให้ความรู้กลุ่มหรือทีมอีกทีก็ได้นะครับซึ่งถ้าเป็นลักษณะแบบนั้นมันก็จะมีโอกาสกับเรื่องของการงานที่คุณก็ทำได้ดีนะครับหรือพลังทีมพลังกลุ่มเนี่ยมันมีส่วนกับการช่วยให้เกิดการเติบโตกับเรื่องของการงานก้าวหน้ากับเรื่องของการงานได้ดี มาดูในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องความรักจริงๆก็คือดาวจันทร์นะครับแต่เดือนนี้ถือว่ามีดาวมาอยู่ในช่องความรักของคุณเพราะฉะนั้นเราก็มาดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับเรื่องความรักกันนะครับเริ่มตั้งแต่ดาวพุธเนี่ยนะครับที่เขาจะต้องอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับทั้งเดือนเลยเพราะฉะนั้นดาวพุธ เขาทำหน้าที่สองเรื่องเรื่องหนึ่งคือคำว่าอรินะครับอาจจะมีเรื่องของความขัดแย้งกันที่เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับและยิ่งในช่วงก่อนวันที่สิบเอ็ดเนี่ยดาวพุธเขาเดินถอยหลังบางทีไอ้เรื่องเก่าๆปัญหาเก่าๆเนี่ยแหละมันอาจจะเป็นปมที่มีเหตุของความขัดแย้งกันได้นะครับส่วนดาวพุธอีกความหมายหนึ่งมาจากคำว่าสุภะที่แปลว่าการสนับสนุนการส่งเสริมเพราะฉะนั้นมันจะอยู่ในอารมณ์ที่อาจจะดูแปลกๆหน่อยก็คือมันก็ง่ายที่จะขัดแย้งกันนะแต่มันก็ยังพร้อมที่จะคอยช่วยสนับสนุนกันด้วยเหมือนกันนะครับมันก็จะดูแปลกๆหน่อยนะครับแต่ถือว่ามันก็อาจจะไม่ได้ส่งผลเสียถึงแม้จะขัดแย้งอะไรกันก็อาจจะไม่ได้เป็นอะไรที่มันดูรุนแรงมากนักนะครับเพราะว่าในช่วงต้นเดือนเนี่ยหนึ่งถึงสองเนี่ยมันมีดาวศุกร์มาร่วมอยู่ด้วยซึ่งดาวศุกร์กับดาวพุธเนี่ยเขาเป็นดาวคู่ธาตุน้ำกันและเขาเป็นดาวคู่เสน่ห์เพราะฉะนั้นในมุมที่ดีมันส่งผลทำให้ตัวคุณกับเรื่องของความรักกับคู่ของคุณก็ดูมีเสน่ห์กันดีนะครับเพียงแต่ว่าไอ้ดาวอาทิตย์ที่มันอยู่ร่วมด้วยในช่องความรักเนี่ยช่วงก่อนวันที่สิบเจ็ดเนี่ยมันมาจากคำว่ามรณะเพราะฉะนั้นบางทีมันก็อาจจะมีเหตุให้จะต้องทำอะไรที่มันจะต้องห่างกันด้วยเหมือนกันนะครับแต่อย่างน้อยมันก็ยังมีเกณฑ์กับการให้ความไว้วางใจเชื่อใจกันได้อยู่นะครับส่วนอีกเรื่องนึงที่อาจจะต้องระวังก็คือเวลาดาวมรณะไปอยู่ในเรื่องคู่เนี่ยนะครับก็ต้องระวังคู่ป่วยในช่วงก่อนวันที่สิบเจ็ดนะครับพอดาวต่างๆย้ายวันที่สองดาวศุกร์ย้ายสิบสามดาวเกตย้ายนะครับพอวันที่สิบเจ็ดนะครับดาวอาทิตย์ก็ย้ายเพราะฉะนั้นดาวเรื่องของคำว่ามรณะก็ไม่ได้อยู่ในช่องเรื่องของคู่ของคุณแล้วเพราะฉะนั้นอะไรที่ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของคู่มันก็ไม่น่าห่วงไม่มีอะไรให้ต้องกังวลแล้วคือจริงๆตัวคุณเนี่ยมีเรื่องให้ต้องไปเครียดกับเรื่องงานนี่แหละแต่ว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความรักมันก็ไม่ได้อยู่ในมุมที่ไม่ดีอะไรกับความรักของชาวลัคนามังกร ส่วนถ้าจะมองว่าช่วงไหนมันต้องระวังมากหน่อยกับเรื่องของความรักนะครับก็คงจะเป็นช่วงวันที่ห้าถึงวันที่เจ็ดนะครับเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่ดาวจันทร์เนี่ยไปอยู่ในภพมรณะเพราะดาวจันทร์เป็นดาวความรักของคุณใช่ไหมครับซึ่งพอไปอยู่ในภพมรณะมันอาจจะกระตุ้นเรื่องของความรู้สึกเบื่อห่างเหินกันบ้างหรือจุดที่บอกให้ระวังในเดือนนี้ก็คือระวังเรื่องสุขภาพของคู่เนี่ยแหละเพราะว่าดาวไปอยู่ในคำว่ามรณะเขาก็มีเกณฑ์กับการป่วยได้เพราะดาวจันทร์ตกมรณะเนี่ยมันเป็นพินทุบาทและมันต้องไปอยู่ในระหว่างที่ดาวศุกร์กับดาวเสาร์ที่เขาเป็นคู่ต้องเครียดกันเหมือนกับคุณก็มีเรื่องให้เครียดเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะแบบไม่ค่อยใส่ใจกับเรื่องของความรักก็ได้ในช่วงนั้น ส่วนสำหรับคนโสดนะครับจริงๆในช่วงต้นเดือนเนี่ยนะครับดาวศุกร์ที่ยังเจอกับดาวพุธอยู่หนึ่งกับสองเนี่ยมันน่าจะเป็นจังหวะที่ดีนะกับเรื่องของความรักที่มีโอกาสจะได้พบเจอเพราะว่ามันเป็นคู่เสน่ห์กันเพียงแต่ว่าถ้าเป็นช่วงหนึ่งกับสองจริงๆเนี่ยจังหวะนั้นเนี่ยดาวความรักของคุณมันไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าอริมันเหมือนกับคนที่เข้ามาก็ดูอาจจะมีเกณฑ์ที่จะสร้างปัญหาให้คุณได้เหมือนกันนะครับแถมดาวศุกร์อยู่ตรงนี้จริงๆมันเป็นพินทุบาทนะมันก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณเองก็ดูจะแบบเหมือนเอ่อเปิดใจง่ายหน่อยอ่ะในช่วงนั้นก็ก็ต้องระวังนะครับส่วนพอผ่านวันที่สองไปแล้วที่ดาวศุกร์ย้ายออกก็อาจจะไม่ได้มีอะไรที่มันเด่นชัดกับเรื่องของความรักนะ และเวลาที่มันมีดาวมรณะมาอยู่ในเรื่องของคำว่าความรักเนี่ยนะครับบางทีในช่วงก่อนวันที่สิบเจ็ดเนี่ยมันก็อาจจะเป็นช่วงที่คนที่พบเจอก็พร้อมที่จะแบบเปลี่ยนแปลงพร้อมที่จะเฟดพร้อมที่จะหายไปได้ง่ายๆเหมือนกันอันนี้ก็ต้องเผื่อใจนะครับแต่พอสิบเจ็ดไปแล้วที่ดาวอาทิตย์ย้ายออกอ่ะเหลือแต่ดาวพุธอ่ะก็ยังมีเกณฑ์ที่ถือว่าเรื่องความรักอาจจะมีคนมาสนับสนุนมาให้การส่งเสริมได้เหมือนกันนะครับถือว่าในเรื่องความรักในเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ธรรมดาธรรมดานะครับกับเรื่องของชาวลัคนามังกร มาดูในเรื่อง มาดูในเรื่องโชคลาภของชาวลัคนามังกรนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องโชคลาภก็คือดาวอังคารนะครับซึ่งดาวเนี่ยนะครับไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าปุตตะเกือบทั้งเดือนจนถึงวันที่ยี่สิบหกเลยนะครับดาวอังคารตำแหน่งนี้อยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองจริงๆดาวได้ตำแหน่งประเวลาดาวโชคลาภเป็นประในบางทีการที่คนอื่นเขาเกิดลาภผลเกิดความสำเร็จอะไรกันเนี่ยเราก็พลอยได้ลาภผลไปกับเขาด้วยนะครับซึ่งดาวโชคลาภไปอยู่ในคำว่าปุตตะมันมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภกับการที่จะได้เริ่มอะไรใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่มันอาจจะเกิดขึ้นแต่ดาวอังคารตำแหน่งนี้นะครับมันเป็นพินทุบาทมันก็จะทำให้บางทีมันก็จะดูมีความร้อนรนกับการอยากได้อะไรใหม่ๆอยากทำอะไรใหม่ๆอยากทำอะไรที่มัน ไปสนองนิดสนุกสนานอยู่บ้างนะครับก็อาจจะมีอารมณ์ที่มันร้อนใจหรือมันแบบมันดูตื่นตื่นตัวกับเรื่องนั้นมากหน่อยอะนะครับซึ่งถามว่ามันมีข้อเสียอะไรไหมมันก็อาจจะไม่ได้มีข้อเสียเพราะว่าอย่างน้อยดาวอังคารตำแหน่งนี้มันได้ตำแหน่งราชาโชคนะมันก็มีเกณฑ์ที่คุณอาจจะมีโอกาสกับการจะได้ของอะไรใหม่ๆนะครับหรือของขวัญอะไรที่มันเป็นหรือการที่จะได้เริ่มต้นอะไรเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะครับดาวโชคลาภสัมพันธ์กับดาวพฤหัสที่เป็นคำว่าสหัชชะเพราะฉะนั้นอาจจะมีโชคกับการได้เดินทางเจอกันในคำว่าปุตตะเดินทางท่องเที่ยวสนุกสนานนะครับหรือ อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเจรจามันก็มีโอกาสกับการติดต่ออะไรได้ได้ดีนะครับดาวพฤหัสอีกความหมายหนึ่งมาจากคำว่าวินาศการทำอะไรที่ต้องไปเกี่ยวกับเรื่องของด้านกฎหมายคดีความเรื่องของด้านต่างประเทศอันนี้ก็จะเป็นโอกาสกับการจะได้เริ่มต้นจะได้เริ่มทำอะไรต่างๆเหล่านั้นได้ดีนะครับเพราะว่าเป็นคู่สมพลที่สัมพันธ์กันในมุมที่ดีแต่เดี๋ยวพอวันที่ยี่สิบหกที่ดาวโชคลาภย้ายไปอยู่ในคำว่าอริเนี่ยนะครับจริงๆมันก็อาจจะแปลว่าโชคลาภการจะได้มันก็ไม่ง่ายแล้วมันอาจจะมีอุปสรรคมันอาจจะมีคู่แข่งมันอาจจะต้องไปแข่งขันถึงจะได้เข้ามาเพราะฉะนั้นเวลาดาวโชคลาภไปอยู่จุดนี้อาจจะดีสำหรับคนที่ต้องไปทำอะไรที่ต้องไปสอบไปแข่งขันไปประกวดไปประมูลอะไรแบบนี้นะครับมันมีเกณฑ์กับการที่จะมีโชคลาภกับด้านนั้นหรือถ้าจะได้บางทีอาจจะมีใครเอาสัตว์เลี้ยงมาให้ก็ได้เพราะอริในตำราผมก็แปลว่าเป็นสัตว์เลี้ยงได้เหมือนกัน ส่วนสำหรับนักเสี่ยงโชคนะครับในช่วงก่อนวันที่ยี่สิบหกเนี่ยดาวโชคลาภเป็นประไปอยู่ในคำว่าปุตตะดาวโชคลาภเป็นประบางทีเวลาที่คนอื่นเขาได้อะไรมาตัวเลขอะไรมาเนี่ยเราก็อาจจะตามตามเขาไปแล้วก็อาจจะให้ลูกหลานเป็นคนหยิบก็ได้นะเพราะปุตตะแปลว่าลูกหลานเพราะโชคลาภของคุณไปอยู่กับเรื่องลูกหลานก็อาจจะมีส่วนกับการที่จะได้โชคลาภกับเขาด้วยนะครับส่วนพอยี่สิบหกไปแล้วดาวโชคลาภไปอยู่ในคำว่าอริจริงๆมันก็ได้ยากนะครับเพราะมันมีเกณฑ์กับการเจออั้นเจอไม่เต็มอะไรต่างๆแบบนี้นะครับเพราะมันไปอยู่ในคำว่าอุปสรรคส่วนถ้าจะยังเสี่ยงอยู่ก็เวลาดาวโชคลาภไปอยู่ในคำว่าอริเวลาคุณไปสอบนะครับเลขที่สอบเลขที่แข่งขันนะครับหรือเลขที่เจอจากอุบัติเหตุอะไรที่เราพบเจอเนี่ยเอาตัวเลขตรงนั้นเนี่ยมาใช้กับการเสี่ยงโชคก็เพิ่มโอกาสกับการมีโชคของคุณอยู่ได้บ้างเหมือนกันและนี่ก็คือการทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรในแบบสไตล์ของผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วพบกับผมใหม่กับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ ขอบคุณครับ